สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องเซเตอร์ดินด่วนศรีสะเกษนะ นี่ผมจะพามาดู จาก KOMATSU ครับ PC 200 รุ่น 7 นะ คันนี้ใช้งาน 13,000 ชั่วโมงนะครับ ซีเรียล 80,200 ครับ ซีเรียลสูง อันนี้เปิดราคาที่1,480,000 บาทนะครับ รถนี่สีเดิมๆนะครับ เดิมทั้งคันเลยนะครับ ระบบนี่แห้งแก๊กเลยครับ ไม่มีรั่วไม่มีหยดไม่มีเยิ้มเลยครับ รถระบบนี่ครับดีมากเร็ว นี่เป็นซีเรียลสูงเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่เป็นคอ KOMATSU รุ่น 7 จะรู้ดีว่ารุ่นนี้หายาก อ่ะ ดูช่วงล่างครับ ช่วงล่างนี้ก็เต็มเลยนะครับ โซ่ pocket roller เต็มครับ ไอเฟรมเนี่ยมันเป็นสนิมแบบนี้มันไม่ใช่สนิมกินเนื้อเหล็กนะครับ มันเป็นสนิมแดงๆมันจะไม่กินแบบนี้ยังจะไม่กินเนื้อเหล็กนะ คือเรายิงทรายออกมันจะไม่เป็นหลุมครับ เวลาเราขัดออกเนี้ย เฟรมก็ จะได้ครับยังสวย โซ่ก็ลิงก์หนาครับ roller ยังไม่โดน ข้อลิงก์ ยังโอเคอยู่ แอร์เย็นครับคันนี้ นี่ก็มันจะเป็นคราบขาวๆนะครับ นี่เราขัดออก เห็นไหม ก็จะเป็นสีเหลืองแล้ว รถยังไม่ได้ล้างครับ ยังไม่ได้ขัดเลย รถเพิ่งเข้า นี่ครับแห้ง ใครสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ 0611234230 นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนแผงแอร์นี่แผงแอร์ครับนี่อินเตอร์ นี่ชุดอินเตอร์ นี่ก็เป็นล้างเครื่องมือนะ รถยังไม่ได้ล้างเลยครับ1,480,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะ ใครสนใจก็ติดต่อไปที่เบอร์ 0611234230 เลยนะครับ ดูรถได้ที่ลาดบัวหลวงนะครับ ดูครับ รถเหมือนทำงานบนคอนกรีตนะครับ รถทำงานเกี่ยวกับปูนเกี่ยวกับคอนกรีตนะครับ เฟรมเป็นคล้ายๆแบบเนี้ย จะไม่ค่อยได้ลงดินครับ ถ้าดินถ้าเกิดทำงานดินเฟรมจะไม่เป็นแบบนี้ เหมือนอยู่กับแผ่นปูนอยู่กับไซต์งานก่อสร้างนะรถคันนี้ เดี๋ยวให้ดูปั๊มครับ ฝาข้างก็ไม่มีบุบนะ ไม่มีบี้ ดูปั๊มครับแห้งสนิทเลย ปั๊มยังสวยนะ ไม่เคยแกะนะครับ ใครได้ไปคันนี้สุดยอดมากเลยนะ ดูช่วงล่างครับ กาดก็ยังหนาครับ อย่างนี้เขาออกไม่บางนะเฟรม อยากให้ดูบุ้งกีกันบ้างก็จะมี ลองแผ่นชิมหน่อยครับ นี่ ลองแผ่นชิมหน่อย สำหรับบุ้งกี ว่าขอบหนาข้างหนา ก็จะมีหลังครับที่บุบนะบุ้งกีมีหลังตรงนี้ที่บุบหน่อย โอ้ข้างก็หนาเหมือนเป็นรถเก่าเก็บอะครับคันนี้ ชั่วโมงแค่13,000เอง ชั่วโมงน้อยมากนะ ถ้าเทียบกับพวกรุ่น8รุ่นอะไรก็ยังชั่วโมงเสียด20,000ไปแล้วหมดแล้ว นี่ครับซีเรียนนี้เป็น80,000ครับ80,248นะเป็น E2 เรียบร้อยครับซีเรียนสูง ซีเรียนสูงกว่ารุ่น8บางตัวอีกครับ ซีเรียนสูงกว่ารุ่น8ตัวแรกๆเลยนะ นี่ครับสีเป็นคราบขาวๆนะครับเพราะว่ารถยังไม่ได้ล้างไม่ได้ขัดออกเลย ดูแพครับแห้งแก๊กเลย จอยเจยก็มอเตอร์สวิงไม่มีรั่วเลย เครื่องก็ดังนิ่มครับดังหุ่นนิ่ม เพราะมากเสียงเครื่อง KOMATSU เนี่ย หัวเก๋งครับ ไม่มีสนิมนะ ปูมามันมีปะครับเดิมๆเลย เดิมจริงๆครับคันนี้ จะให้ดูเครื่องครับ เครื่องนี่โอ้แห้งแก๊กเลยไม่มีเยิ้มเลยครับคันนี้แห้งทั้งคัน เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันครับ คันนี้สวยนะครับแนะนำเลยสวย จัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้800,000 ถึง 1 ล้าน 1,480,000ครับ มาคุยกันได้ รุ่นนี้เครื่องรุ่นนี้จะอึดทนนะครับแรง จะเครื่องรุ่นนี้จะอึดทนกว่ารุ่น8อีก เครื่องรุ่น8จะเปราะกว่ารุ่นนี้นี่ครับภายในก็ยังไม่ได้ล้างเลยนะ มาอย่างนี้ก็ถ่ายให้ดูอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ13,000ไอ้13,000ครับชั่วโมง 13,300ข้างในก็ยังไม่ลงแว็กไม่ได้อะไรเลยครับ เป็นรถบริษัทครับวันนี้ นี่ครบแอร์หนาวครับแอร์เย็น เดี๋ยวผมจะลองระบบการทำงานดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ ระบบการทำงานโอ้ถือว่าได้การมาครับ เอาเรื่องมาก ก็เร็วครับ control เบา สัมผัสตามมือดีครับ control ระบบ control นี่ก็ smooth ดีตามมือครับ แสดงว่าระบบไฟคือพวก solenoid พวกอะไรระบบสั่งการนี่ยัง ใช้งานได้ดีอยู่ รถ13,000ชั่วโมงเองนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับพวกรุ่น 8 นี่ขนาดรุ่น 8 ยัง 20,000 แล้วนะ ตัวแรกๆ นี่ถือว่าชั่วโมงน้อยมากนะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับดูรถเด็กที่อำเภอลาดบัวหลวงครับ สนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ 0611234230 นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้น แต่ยังไงสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย สำหรับท่านใดที่สนใจมองหารถขุดรุ่นไหนก็โทรมาปรึกษาได้ครับที่เบอร์ 0611234230 เลยนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวก่อนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ